นี่ครับ ดูวิธีการทำ
ระเบียงตากผ้า
ฮะ
ระเบียงตากผ้า
ก่อนอื่นก็หาไม้ ดึงแนว เชือก
ไม่ไผ่เปลือก ไผ่เนอะ ไม่ไผ่
หัวไผ่ก็
ไผ่
ดึงจาก
ดีเดี๋ยวก่อน
ฝาผนังมา2 เมตร
ข้างหลังอาจจะกว้างก็ได้นะ หน้าแคบหลังกว้างอ่ะว่าหลังอยู่
มันก็ต้องมาหลอกกันนะ
ฮะ
หลอกที่บ้านเนี่ย
ฮะ
เจ้ากว้างนะ กว้างงามเนี่ย
เออ
ไปกลายเป็นคุ้มกระบอกไปเนี่ย บ้าน
ผมเม็ดล่ะ
ผมสองเขาขนาดนี้ นี่แบบพอดีแล้วรักเลย
เอาแนวหัวอันนั้นกัน
ฮะพอดีแล้วรัก
แนวหัวอันกัน ฮะ
พอดีกับรักเนาะ
เออพอดีกับรักกันกัน
2 เมตร ตีลงไป
เอาจักไอ้กำเด้อแนวหัวอันนั้นเพื่อมัน
แล้วก็ ดึงเชือกไว้
เบี้ยวออกปุดไปเพื่อขาหาเขาก็อันนี้วะนะ
ได้ที่กะตายนี่งานเจ็บเนี่ย
ฮะ
ไปลูกว่า ตั้งโทรศัพท์นี่นะ
เราก็ที่นะ
ระวัง ระวังโดนสิบอก
อืม
ตายมันถ่ายวิดีโอไว้เนี่ย
อืมอืม
หาเชือกต้องเชือกด้วยนะ มันไม่ไหนวะ
ก็เอาหาวซินเถอะไปสอนไปตรงเพจนั่นกันได้ไป
ฮะ
ว่าเกิดหาวซิน
ไม่เอามา
เป็นยังไง
เกิดหาวสิ้นปนว่าเอียสิ้นไปตายมันตั้งใด
อ๋อ
เจ็บปึกอ่ะ
หลังพวกลายเขาจังหมดอ่ะ
เอาหน้าอะไรเนาะ
หาวซินเขา
นี่อย่างผมว่าเจ็บเลยนะ สักเอ็น ม้วนไปที่เนี่ย มันเก็บผลไหมก่อน ลูกเก็บผลนะ
No.
ม้วนก็มัน
วางไว้ไหนอะ มาหันนะ หันก็จะเก็บกันโอ้โหว่าเป็นเสือก สำคัญมันไปของเก็บเอาไว้ห้อย หน้าอยู่ไปทางไหนทำไมเดี๋ยวนี้ ไหล อ้อมเข้านี่ไปหนอง อยู่หน้านะ
น่าเรื่องพูดนะ
เออ
มาเนี่ยไปพูดนะ
เออ
มาเนี่ยออม
เออ เขาใช้เขาประมาณเขา สูงตรงนี้ โอ้ยหน้าเข้าบ้านเขามาได้นะ อืมนั่น เป็นแนวหัวก็ได้นี่
น้องหัวไปแล้ว
ไอ้กี่มีมักนักเนี่ย ตัวลุ่มพงเนี่ย เป็นแนวกันเนี่ยมัดแนวที่พวกนั้นเอาหัว มันยังห่างกันเลยห่างห่างกันห่าง
แนวกัน
อืม
ก่ออีกเป็น
อืม
มาเพ่
ก่อนนอกคนนะนอกจากคนนะ
ก่อนอกเจียบ
มันจะได้กว้างหน่อย ติดหัวก็แป้มกันประมาณ
ติดหัวมันน่ากลัวมันมีปัญหาอยู่
เอากลางเติมกลางก่อทางไหนก็ได้
มันต้องก่อตรงไหน นอนเดียวจังอย่างนี้ ได้2 เมตรของหูกว้างมาก
ปัญหา
เพราะว่ามันเวลากว่ามันอยู่มันแตกมันไปหมดนั่นน่ะ
อืม อืม
มีปัญหาถ้าเหมือนคนอื่นหรอป่ะ
อืม ย่อยใจ มันย่อยยังเฮาเนี่ยยังมือของคุณย่อย
เราได้หรอ
มันย่อยยังเฮาเนี่ย
โอเคครับประมาณนี้
อืม
เดี๋ยวนี้ ต้องไปเอากระบะ กำก่อนนะ
เอากลับบ้านนะ
กระบะ เดี๋ยวผสมเอาซ้าย
ตายอยู่หน้าบ้านกระทอม
ได้อ่ะ
เออ
เดี๋ยวมาก่อก่อน
ตายให้กันปุ่นนะมั้ง
มันถึงไปเอาแกงกึ่งอยู่ปุ่นมดบ้านมด ของอยู่บ้านมด
เขียง ขี้เมี่ยงอยู่นี่เฮียอยู่ไหนโง่
มีเหรอ
เห็นนะผมจะตู้นี่ไอ้เขา
คน
มีอยู่
คนเขามาเปลี่ยนใจเมื่อมันได้เกี่ยวของอะไรว่าไม่เชื่อมันอยู่นะ เพราะมาถึงเพศแล้วป้านี่เลย
นี่ก็ไม่ได้แจ๊ะแม่แม่เนาะ
หืม
ตรงนี้ก็ไม่ได้แจ๊ะแม่แม่ระวังโดน
อืม
งงเนาะสองสามตัวนะ มันก็ ดูเท่
มันจะตายมันก็กด
ดูสามตัวนะดู
อืม
ตายในตัวมันตุกมันไปตายเลย
มีดามก่อนกัน
ฮะ
มีดามก่อน
บ่มี อันเหี้ยยัดให้มันมีกัน ได้หลังแล้ว
จะไปเอามา แม่ไปเอา
เนี่ยฮะเจาะ เนี่ยแนวถมมันนะประตูพอดี หลุมมัน
อยู่ตรงนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวทำมันนี่จิกประตูนะ
เออนั่น สีเนี่ยอันนั้นเด็ดไหนนะ เออนั่นเอาเนี่ยอันสีเขียวนะมาอย่างเงี้ยนะมาเกียดอย่างเงี้ยเลยมันอีกเก็บ จำได้มันไม่ใจ ตู้นี่ก็ว่ากว่าก็ยังไม่จะมียุงมันจะต้านไหว
ยังไง
ปลาถึงปลาเอา เดี๋ยวแต่นู้นโคตรเดี๋ยวมันจะต้านไหว
นี่ครับมาดึง
นี่นะก็
แนวกันดึงเส้น
ลุงจะลาด
ครับจากตรงนี้นะ
เออไปเอาตากัดตัดมาลบไม้ตะวันชื่ออะไรเนี่ย
นี่
วันนี้มันก็พอนี่จะเป็นงูเหลือม
ฝัง
ฉันมาบอกเธอบอกจะไปเธอมาบอกฉัน
หลัก ดึงเอ็นครับ นู่นไปถึงนู่น ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์ ยังไม่ได้เอาอุปกรณ์มา เอาอุปกรณ์เชื่อมมา
แล้วมันต้นกระชายนะต้นนั้น
วันนี้ เจ้าของบ้านเปลี่ยนใจ
ต้นกระชาย
ทำหลังบ้าน ฮะ
ต้นกระชายกับต้นอย่างพวกนี้
ต้นไหนเนี่ยครับขุดก่อน
เออต้นกระชายเออพุทธแต่ว่าพุทธขวางอะไรมัน
ต้นอะไรไม่รู้ฮะเดี๋ยวเจ้าของบ้านให้เจ้าของบ้านขุด
พุทธเป็นเป้าพุทธเป็นเป้าขวาง
ดึงขวางแล้วเนี่ย
พุทธเป็นเป้าแล้วขวาง มันติดตาย
นะครับ
ก็แล้วก็ความจั่วไว้คือตัวหวังครับ
เรียบร้อยหมดแล้วคนกระถางกระเถิง
ถ้าคนย้ายเหรอ
ตายหน้าเนี่ยนะ
อยู่นู้นหมดละ เรียบร้อย
ตายกันไหน
เอาวัดน้อยสองวัดน้อยแกน่ะ
นะ เหลือแต่อิฐ
วัดแย่นะ
แดง บล็อก อิฐแดงนี่จะ ใช้ก่อเป็นคาน นะครับ ตรงนี้เดี๋ยว ลองมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับติดตามชม ตอนต่อไป นะครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม นะครับทีมงานช่างต่าย channel นะครับวันนี้สวัสดีครับจบ